ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาสู่ช่องของจ้าจ๋า Slowlife อีกแล้วนะคะ วันนี้แปลกตาไปนิดนึงนะคะเพราะว่าแอบติดขนตาปลอมด้วยนะคะ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมข้างนี้สองชั้นข้างนี้ชั้นเดียว งงมากเลยนะคะ วันนี้นะคะจ๋ามีตัวช่วยดีๆ มาแนะนำสำหรับใครที่มีปัญหาผิวแบบจ๋าไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหมองคล้ำไม่สดใส มีรอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ วันนี้ตัวที่จ๋าจะมารีวิวก็คือตัวนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า VARIHOPE แปด Day Pure Vitamin C Ampoule Plus สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อนๆ เป็นเซรั่มแอมพูลวิตามินซีเข้มข้นถึง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน พี พี เอ็ม เลยนะคะ จะช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ริ้วรอยจางลงอย่างเห็นได้ชัดภายใน แปด วันเลยค่ะเพื่อน อันนี้เขาแบบเคลมมาเองนะจ๋าไม่ได้พูดเอง เออ ซึ่งตัวนี้นะคะหลักเขาจะช่วยให้ใบหน้าของเราขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ ไปลดรอยดำรอยแดงจากการกดสิวนะคะ ช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานินด้วยนะคะ หรือใครที่แบบมีริ้วรอยก่อนวัยควรตัวนี้ก็จะไปช่วยยับยั้งด้วยค่ะ และ VARIHOPE ตัวนี้นะคะเขามี The Double Layer นะคะ เป็นนวัตกรรมสกินแคร์ที่ทาง VARIHOPE เนี่ยคิดค้นแล้วก็วิจัยมาอย่างยาวนานนะคะ เพื่อคงประสิทธิภาพนะคะ ให้เป็นวิตามินซีที่บริสุทธิ์ ไม่ว่าจะผ่านลมร้อนลมหนาวกว่าจะมาถึงมือเรานะคะ ก็ยังจะเป็นวิตามินซีที่บริสุทธิ์อยู่นั่นเองค่ะ และตัวนี้เขาก็ไม่มีพาราเบนแล้วก็แอลกอฮอล์ด้วยค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขามีฤทธิ์ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ รุนแรงในที่นี้ก็คือเห็นผลไว เห็นผลดีจริงนะคะ แต่แต่แต่ก็คือเราต้องใช้ถูกวิธีแล้วก็ถูกต้องตามที่เขาบอกด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เราใช้ผิดวิธีอาจจะทำให้หน้าแหกได้นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการใช้ที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ต้องใช้อย่างที่จ๋าบอกด้วยนะ ก่อนเราจะไปถึงโปรโมชั่นกันนะคะจ๋าก็จะพาเพื่อนไปดูแพคเกจจิ้งนะคะ ไปดูเนื้อครีมนะคะ ไปดูผลลัพธ์ว่าใช้แล้วเป็นยังไงใช้แล้วรู้สึกยังไงนะคะ แล้วก็จะไปโปรโมชั่นเนาะตามลำดับไปค่ะ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจจ๋าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
มาเริ่มกันที่ packaging นะคะ มาในกล่องสวยหรูสไตล์มินิมอลนะคะ เกาหลีเกาใจแบบนี้เลย ข้างในจะมีขวดเซรั่มและ dropper แยกกันแบบนี้นะคะ รายละเอียดข้างกล่องเนี่ยจะเป็นภาษา Korea ล้วนๆซึ่งดิฉันอ่านออกค่ะ แต่แปลไม่ได้เลยข้ามไปก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะจะบอกว่าเนื้อแอมพูของเขาเนี่ยบางเบาเกลี่ยง่ายแล้วก็สามารถซึมซับเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว ปราศจากพาราเบนแล้วก็แอลกอฮอล์ด้วยค่ะอัดแน่นด้วยส่วนผสมพิเศษที่จะช่วยแก้ปัญหาผิวหมองคล้ำไม่กระจ่างใสนะคะ ให้กลับมาพร้อมโชว์ผิวหน้าสดแบบสุขภาพดีอีกด้วย ส่วนผสมหลักของเขานะคะ ก็จะมีกรดแอสคอร์บิกซึ่งเป็นวิตามินซีนะคะ จะช่วยลดเลือนริ้วรอย ปรับผิวให้กระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ มีแอลฟาบิซาโบลอนช่วยยับยั้งการสังเคราะห์ของเม็ดสีเมลานินนะคะ แล้วก็ลดฝ้ากระจุดด่างดำ มีคาคาดูพัมช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ แล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยได้รับสารอาหารได้อย่างเต็มที่ และมีเบต้ากลูแคนนะคะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว แล้วก็ลดอาการระคายเคืองต่างๆ ได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ
อันดับแรกก็จะขอพูดถึงวิธีการใช้ที่ถูกต้องก่อนนะคะ หนึ่งเลยนะคะ แนะนำให้ใช้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะสองนะคะ ห้ามใช้ร่วมกับ บี เอช เอ เอ เอช เอ เรตินอล และเบนซิอิลเพอร์ออกไซด์นะคะ เพราะว่าใช้ร่วมกันแล้วมันอาจจะเป็นกรดทำให้แบบมีผลเสียมากกว่าผลดีนะคะเพื่อน แต่สามารถแยกใช้กันได้นะคะ แยกใช้แบบ เอ เอช เอ ตอนเช้า วิตามินซีแอมพูเฉพาะตอนกลางคืนแยกใช้กันแบบนี้ใช้ได้ค่ะ เพื่อคงให้วิตามินซีเนี่ยอยู่เต็มหลอดไปจนใช้หมดแนะนำให้แช่ตู้เย็นหลังใช้เสร็จค่ะ และวิธีต่อมานะคะก็แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ใช้โทนเนอร์นะคะ เพื่อปรับสภาพผิวก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยแอมพูวิตามินซีต่อเลยนะคะ และหลังจากนั้นแล้วเราก็สามารถลงมอยส์เจอไรเซอร์ได้ตามปกติแล้วก็เข้านอนได้เลยค่ะจะมีข้อแนะนำนะคะสำหรับสองคนนะคะ คือคนที่หนึ่งก็คือคนผิวแพ้ง่าย และคนที่สองก็คือคนผิวแพ้ง่ายแบบมากๆนะคะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็แนะนำว่าเมื่อลงแอมพูทั่วหน้าแล้วนะคะ เราสามารถลงมอยเจอไรเซอร์ต่อนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับใบหน้าได้เลยนะคะสองนะคะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆนะคะ จะแนะนำให้ลงเป็นจุดเป็นที่ที่มีความหมองคล้ำนะคะ มีรอยสิวนะคะ แล้วก็ลงมอยเจอไรเซอร์ให้ทั่วหน้าเลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวจ๋ามาลงให้ดูกันเลยนะคะ ก็อย่างที่แนะนำไปตั้งแต่อันแรกเลยนะคะ ก็คือแนะนำให้ใช้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะ ส่วนอันนี้จะมา ลงให้เพื่อนๆดูนะเออ และวิธีการใช้งานสุดท้ายนะคะ คือเราจะต้องบีบให้เต็มหลอดแอมพูอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ห้ามเอาหลอดเนี่ยแตะผิวนะคะเพื่อนๆ กลิ่นเขาจะแบบมีความ อมเปรี้ยวของวิตามินซีนะคะ เนื้อเขาจะมีความข้นนะคะ แต่ว่าบางเบามากๆนะคะ แล้วที่สำคัญเลยเห็นไหมว่าเกลี่ยง่าย แล้วก็แบบ ซึมเข้าสู่ผิวไวมาก
ใครที่อยากจะกู้ผิวพังผิวที่ทรุดโทรมมาเป็นเวลานาน แต่อยากจะฟื้นบำรุงแบบเร่งด่วนนะคะ แนะนำมาใช้ตัวนี้เลยนะคะ เป็น whitening ประสิทธิภาพสูง จะบอกว่าเขาพรีเมียมมากๆนะเพื่อนๆและเมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมขนาดนี้เลยค่ะ จะเห็นได้เลยว่าผิวหน้าอิ่มฟูดูเด็กเด้งมากๆเลย
ลงเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าแบบ ซึมไวมากเพื่อนเนี่ยซึมไปแล้วแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนผิวมันสามารถใช้ได้แล้วก็ชอบแบบจ๋าแน่นอนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเม้าท์มอยกันค่ะ และมาถึงช่วงโปรโมชั่นนะคะกับ VARIHOPE แอท Day Vitamin C Ampoule ตัวนี้นะคะ ราคาปกติ สิบห้า มิลลิลิตร ตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่แต่แต่นะคะ ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นที่เด็ดดวงมากสำหรับใครที่กำลังจะเข้าไปเป็นลูกค้าเขานะคะ หนึ่งขวดตัวนี้นะคะ จะเหลืออยู่เพียง หนึ่งพั หนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทเท่านั้นเองค่ะ และเขายังมีส่วนลดร้านค้าด้วยนะคะ เมื่อซื้อครบตามจำนวนที่เขากำหนดเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิว
Wow.
VARIHOPE วิตามินซีแอมพูลตัวนี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
รู้โปรโมชั่นเด็ดและของลดราคาก่อนใครได้ที่ Facebook Page ชีวิตติด Slowlife และของดีอยากรีวิวคุณแม่สายช้อปปิ้งอะไรลดราคานะคะจะแปะให้ไวมาก และเพื่อนๆสามารถติดตามของรีวิวน่าใช้ได้ที่ Facebook Group บอกต่อสินค้าคุณแม่คุณลูก Shopee Lazada กดเข้ากลุ่มกันมาเยอะๆนะคะ